สวัสดีครับเพื่อนๆ ยามเย็นแบบนี้พบกับผมในเกม Jurassic Monster World ครับผม อ้าว ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปกันมานานนะครับผมสำหรับเกมนี้แล้วก็ ไม่รู้จะมีเวลา stream หรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเหลือเกินครับผม วันนี้ฝนก็ตกนะ ผมก็ทำ stream ไม่ได้ครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผมก็คือ ผมได้ตัวใหม่มาแล้วนะนี่ คือเจ้าตัวนี้ครับผม นี่ต้อนรับสมาชิกใหม่ของทีมเราเลยก็คือเจ้าตัวนี้นะ เจ้านกตัวนี้นะ อ่านก็ไม่ค่อยอยากจะออกนะ มาดูความสามารถของมันกันเลยครับผม เจ้าอะไรเนี่ยสโลอะไรเนี่ยแหละถกพกคัดอะไรเนี่ยครับ ประมาณนี้นะ ก็ ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องชื่อนะ ก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วว่าเจ้าสีม่วงนะ ก็คือตามสีนี่เลยนะ นกสีม่วงนะ ก็คือเจ้าม่วงของเรานั่นเองนะ เจ้าม่วงเรานั่นเองเนี่ยมีความสามารถคือ teleport แวบไปแวบมาได้สามครั้งครับผม แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อปล่อยเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ควันพิษที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอไอพิษแล้วกันนะไอพิษที่เป็นสีเขียวครับผมออกไปได้ในระยะที่โคตรไกลเลยนะ แล้วก็บินได้นั่นเองครับผม มาพร้อมกับพลังชีวิต เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เกราะอยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับผม ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลย ความเสียหายของการกัด สี่จุดเจ็ด อ่า แวมไพร์ก็คือได้เลือดเพิ่มกลับมา สอง พันสี่ร้อย เขี้ยวกรด อ่า ประมาณนี้ครับผม ก็คือความสามารถคร่าวๆของเจ้าตัวนี้เลยนะ บอกได้เลยว่า ก็เล่นสนุกดีเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะติดปืนอะไรนะ โมดูลก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะ ใส่โมดูลธรรมดาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวรวยเมื่อไหร่จะติดโมดูลพิเศษให้นะ แล้วก็อุปกรณ์เป็นปืนนี่ครับผม อันที่ไม่รู้ได้มายังไงเขาคงแถมมาให้นะ เล่นๆไปมันก็ได้มาเองครับผม เป็นเจ้าตัวนี้นะหนึ่งกระบอก แล้วก็เป็นจรวดติดตามตัวนะ ระยะ สองร้อย กับอีกห้าเมตรนะ อีกสามกระบอกครับผม ส่วนโดรน ยังไม่ซื้อนะเพื่อนๆ อ่า เพราะว่ามันยังเล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันอึดอัดเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะซื้อโดรนให้กับไดโนเสาร์ของผมแน่นอนนะ แต่ตอนนี้มันเล่นอย่างชิวๆนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เจ้าสมาชิกใหม่อยู่ในทีมแล้วเนี่ย มันจะมีประโยชน์กับเราหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ผมก็ถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ ก็ เก็บเลเวลไปเรื่อยนะ เข้ามา login เก็บของเล่นบ้างไม่เล่นบ้างก็ประมาณนั้นครับผม ก็คือตอนนี้ก็มีทั้งเรือรบเนาะ รถถัง แล้วก็ Jurassic Monster World แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ War Robot ของเรานั่นเอง ไปดูครับผม ดูซิว่าจะสนุกขนาดไหนนะ เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวผมไปหัดอ่านชื่อคล่องๆก่อนนะ โคโล อะไร โคโลโบ ไอ้คลัดอะไรเนี่ย นั่นแหละประมาณนี้ไอโคโลนี่แหละนะ ไม่ต้องแซวกันนะเรื่องชื่อนะก็เรียกเจ้าสีม่วงของเราเนี่ย ไป ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อาวุธยังอ่อนนะครับผมแค่เลเวลสี่เองนะ ก็ไม่ได้ติด sniper หรือว่าอะไรนะถ้าติด sniper มาก็คงจะเล่นได้ยาวๆอย่างเงี้ยก็ sniper มันเป็นอะไรที่รุนแรงแล้วนะ เอาอาวุธอื่นบ้างครับผมเล่นแต่ sniper มันจะ มันจะไม่ดีนะเดี๋ยวจะหาว่าโหดเกินครับแต่รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามจะมี sniper นะ ฝั่งเราก็มี sniper ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเล็งเป้าตรงนู้นนะ แล้วเดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะส่งเจ้านี่ครับ ไอพิษไปนะอ้าวติดก็โถเอ้ย จะโชว์ของซะหน่อยตรงนี้ดันติดตรงนี้ครับผม จะโชว์ปล่อยพิษไปซะหน่อยนะ นะเราก็เล่นแบบใจเย็นเรายังเลเวลน้อยอยู่นะครับผม เราก็ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าใครอ้าวเจอแล้วเป้าหมาย ปั๊บ นี่ฮะ ยิงครับโอ้ติดเกาะนะ นี่ครับยิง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  ติดเกาะแบบนี้ครับเราต้องระวังเลยนะนี่ฮะโดนขังวะเนี่ยแมปมาครับ เห็นไหมฮะโดนแล้วครับ นี่ฮะปล่อยพิษดักเลยครับ ยิงครับ นี่ฮะเรามั่วอยู่ในพิษของเราครับ เดี๋ยวคู่ต่อสู้ก็โดนไปเองนะเรียบร้อยไม่น่าจะรอดแล้วครับผม อ้าวไม้ตรง มับยิงครับ อืมมีเพื่อนคุ้มกันครับรอดมาฮะ มาฮะ แบบ แบบนี้นะครับ เรา teleport ไปครับคอยหลบคอยหลีก ยิงครับ แบบนี้ของเรายิงระยะโค้งอยู่แล้วนะ เออก็เรียกได้ว่าเล่นโอ้ยหมาสามตัวเลยตรงนี้ ก็เรียกได้ว่าเล่นใช้ได้นะเพื่อน อันนี้ครับ แต่ผมเปลี่ยนเป้าหมายช้านะยิงพิษไปครับอ้าวตายซะแล้ว นี่ครับ ยิงอ๋อ เพิ่งได้ตัวเดียวโมเหมือนได้หลายตัวครับผมแต่เขาบอกได้เลยว่าอุ๊ย รู้สึกว่า จะมี sniper แอบอยู่ตรงนี้ครับมันเหมาะกับศัตรูที่มาเป็นกลุ่มมากๆนะเพื่อนเนี่ยไอพิษตัวเนี้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มันอันตรายนะเออมาแล้วครับผมเขาเห็นเลือดเราน้อยนั่นเพื่อนเขาก็จ้องจะมาครับ นี่ฮะ จ้องจะมาครับเอาแล้วครับได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราจะปล่อยพิษตรงนี้เลยครับ นี่ครับไอ้ตรงนี้ครับ เขาจ้องจะมาฮะเขาจ้องจะมานะอ่ะจึ๊บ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  ปล่อยพิษครับเพียบ แล้วก็ยิงครับผม แบบนี้นะอุ้ยเราล่วงก่อนว้ายเสียดายครับผม แม่ กำลังจะโอเคเลยนะก็ถือว่าใช้ได้ครับผม เจ้าตัวนี้นะไปเราตัวอื่นไปเล่นครับเดี๋ยวรีบชนะเร็วๆนะจะได้ไปรีวิวตัวน้องม่วงต่อนะเออ ไม่อยากตัดเกมนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าโอ้โหน่าจะเล่นให้จบอะไรเงี้ยยิง อือหื ม ตัวนี้นะผมจริงๆนะผมก็ชอบนะแต่ว่ามันยังไงอ่ะ มันคอยจะเรียกว่าเนี่ยบังคับยากครับผมการล็อกเป้านะ ยิงครับ ยิง อืมจระเข้กัดซะตายเลยนะ ก็ไม่ได้อัพเพิ่มเติมเลยนะ ปืนลูกซองเนี่ยบ้าเบา เล่น sniper ดีกว่าครับ sniper บินขึ้นไปยิงเลยนะ ตรงนี้ครับผม ปืนแค่สองกระบอกครับผมแต่ตัวสามารถฮิวเลือดได้นะก็เอาไปเล่นชิวๆครับผม ดูเหมือนยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอุ้ย มือลั่นเพื่อนๆอันนี้คือมือลั่นนะไม่ได้ตั้งใจ อ่าไม่ได้ตั้งใจครับ โอ้โหเพื่อนเรายิงทีเดียวครับแตกเลยไม่ใช่เรานะ นี่ครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องซีเรียสเห็นเวลายิงนี่ครับยิง แทบจะไม่ลดเลย ก็คือติดไปงั้นแล้วครับผมเพราะตอนนี้ไม่รู้จะติดอาวุธอะไรให้น้องเขานะ มัน สับเปลี่ยนกันเยอะครับผม ตัวนี้มีอาวุธแค่สองช่องนะก็คืออาวุธหนักกับอาวุธเบานะครับผมยิงไปแล้วก็เบาจริงๆ ยังไม่ได้อัพเลเวลนะ ต้องเป็นเจ้าคอยาวครับผมรับรองยิงตูมเดียวนี่ อือหือเขาเรียกว่าเห็นเลือดเห็นเนื้อกันเลยทีเดียวนะ ว่า น่าจะชนะแบบสบายครับยิง นี่ฮะ ถ้าตัวบางๆมานี่ก็ อ้วกเหมือนกันครับผมโอ้ใจสู้ครับฝั่งตรงข้าม สู้ไม่ถอยกันเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ผมก็เล่นเรื่อยๆนะไม่ ไม่ได้มีความคิดที่จะเลิกเล่นนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บสะสมไดโนเสาร์ ที่เราชอบไปเรื่อยๆครับ อย่าบังเลยครับขอหน่อย ขอทำ damage นิดนึงนะ โอ้โหเพื่อนเราเก็บหมดครับผม เรียบร้อยเกมแรกก็ชนะไปนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยครับผม จะได้ดูเจ้านกสีม่วงนะเราจะมารีวิวเจ้านกสีม่วงกับการเล่นที่แบบสนุกสนุกนะ แอบหลอยแอบยิงได้สบายครับผมนกสีม่วงก็เก็บสะสมไว้นะเป็นพวกสายบินนะ ยังไม่ดูนะครับผมเดี๋ยวทำเสร็จก่อนแล้วค่อยดูนะ ดูทั้งวันแล้วครับวิดีโอก็เบื่อแล้ว ก็เอาไว้ดูอื่นๆบ้าง มาครับ นี่ครับเราก็จัดเซตนะเวลาเราอยากจะเล่นนกบินๆแล้วก็จัดเซตอันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆไปครับ เราแอบไปก่อนนะเดี๋ยวเราโดนยิงนะครับผม คือเราต้องดู เดี๋ยวเราจะยิงไปครับนี่ฮะ แหวบแบบนี้นะ แล้วก็ยิงพิษไปเลยนี่ครับ ดูที่ว่าอยู่โน่นครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมแล้วเราก็ยิงจรวดตามครับเรียกได้ว่า ถ้าอัปเกรดมาดีๆเนี่ยพิษมัน ยาวครับผมพิษมันอยู่ยาวๆเลยนะ นี่ครับ ปั๊บยิงครับผมปึ๊บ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 เราติดระยะมานะใช้ได้อยู่ แต่ของที่บอกครับผม นี่นี่ขนาดเลเวลอาวุธเราแบบบางๆนะเพื่อนๆนะแบบบางๆเลยนะ เออ ใช้งานดีนะอ้าวนี่ครับตรงนี้เป็นกลุ่มเลยครับผมเดี๋ยวเราจะปล่อยพิษไปนะ เออเราไม่ไปเองครับพิษเราไปไกลนะ ขอดูหน่อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นปล่อยพิษครับชัวแบบนี้นะเออล็อกเป้าครับ นี่ฮะยิงเลย เห็นไหมครับมันทำ damage ยาวๆครับพิษนะใครวิ่งโดนคือเสร็จอะ นี่ครับ ได้ kill ง่ายๆนะอุ้ยโดนยิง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 ปุ๊บ teleport หลบเลยครับ อ่าแบบนี้ครับผม แล้วก็รอเวลาครับ รอเวลาเหมาะๆครับผมนี่ครับหลายตัวหลายตัวสองครับ ปึ๊บเล็งเป้าหน่อยยิงชัวเฮ้ยเขาหลบนะ แม่เสียดายครับ อุ้ยยิงเราทำไมนี่ฮะยิงนะครับ นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยเขาเรียกว่าชิวๆนะแบบนี้ จะได้ cooldown นานไปนิดนะ หรือเราจะ teleport ไปปั๊บแบบนี้ครับแล้วก็ใส่กระสุนของเรางี้นะเออได้หมดครับผม แบบนี้เลยนะ ชัวชัวครับ เข้าออกเร็วนะนึกถึงสไตล์อารมณ์ประมาณว่าอุ๊ยนี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ ปล่อยพิษครับปล่อยพิษไปนัวเนียครับผมเออแล้วก็ยิงจรวดของเราไปเลยครับ นี่วิสัยโค้งอยู่แล้วนะ คือไม่มีอะไรบังนะอุ้ยโดนยิงครับ sniper นี่ครับวิ่งไปติดพิษครับวิ่งไปทางพิษนะปุ๊บ teleport ไปแบบนี้ครับ นี่ฮะแล้วยิงครับผมถึงเวลา teleport หนี อือหือ ก็เรียกได้ว่าอุ้ยโดนยิงครับ sniper ตัวนี้เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวเราจะลองดูสิครับว่าเราจะจัดการกับ sniper ตัวนี้ได้ไหมนะโดยที่เราจะใช้พิษนะครับผมถ้าเราไม่โดนยิงซะก่อนนะชัวร์ ปั๊บปั๊บหลบครับ ปุ๊บโอ้ยพิษยิงกลางอากาศแล้วมันอ๋อลอยกลางอากาศได้ด้วยครับ นี่ฮะเป็นไงล่ะเดี๋ยวเราจะ teleport ไปใกล้ครับหนึ่งทีแล้วยิงครับนี่ครับแบบนี้แล้ว teleport ไปอีกครับอือร่วงเสียก่อนนะ ไม่เสียดายครับผมเขาจับทางเราได้เราร่วงเสียก่อนครับผม เสียใจจริงๆนะ อืมเอาปืนกลไปไล่ยิงดีกว่านะ ไปครับ ไม่ได้ซีเรียสนะตัวนี้เล่นเรื่อยๆครับผมจุดก็ดูเหมือนจะชนะอยู่แล้วนะ นี่ครับ นี่ฮะเวลายิงเอาเฉยๆนะไม่มีอะไรครับ ตามภาษานะเออเอายิงกันใหญ่เลยนะครับปืนกลก็ไม่ได้อัพแล้วนะครับก็เรื่อยๆนะปิดตาครับ นี่ กระสุนหมดซะงั้นยิงครับผม ยิงไป นี่ฮะ ไม่มีอะไรทำครับยิงครับ ยิงคู่ต่อสู้ครับผม นี่ฮะยิงไปเรื่อยครับ ตายครับผมเขาเหลืออีกนิดเดียวนะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เลเวลเรายังไม่ต้องตอนนี้เลเวลเรามันเริ่มสูงแล้วไง มันก็เลยเหมือนเหมือนปืนเราเบาอ่ะชนะแล้วครับผม ก็มีประมาณนี้นะผมความสนุกในการเล่นเกมไดโนเสาร์กับน้อง สีม่วงของผมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สนุกนะครับผมผมเองก็เล่นอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกสนานนะก็หวังว่าเพื่อนเนี่ยคงจะมีความสุขกับคลิปที่ผมทำด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ